อันนี้เราก็มาถึงแล้ว นี่คือเป็นปากปล่องภูเขาไฟนะคะ อุ้ย เดี๋ยวเฮาก็สิย่างไปเลยเนาะ เฮาย่างตามสะพาน สะพานแขวนแม่นบ่ เขาเอิ้นสะพานหยัง อ้ายเขาเอิ้นสะพานหยัง นี่นะ
ไม่รู้ สะพานรัก
สะพานหยัง เออ เห็นไหม มันเป็นโดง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 นั่น ตอนแรกก็ไม่มาก มันก็กลัวๆ อยู่ แต่ว่าตอนนี้ก็บ่ย้านแล้ว ปากปล่องภูเขาไฟก็จะเป็นแบบนั้น เป็นนั่น
หยังนั่นน่ะ
เขาอ่านว่าหยัง มุ้ยก็อ่านบ่ได้ดอก
ภาษาอังกฤษก็บ่ค่อยเก่งแล้วนะ
เก่งบ่ได้ดอก นี่ค่ะ
กระโดงอีหยังนั่น โวลคาโน โอ้ แม่นบ่เนาะ โวลคาโน
นี่ ตรงนี้เขาก็จะมีแขวนกุญแจแบบยาวๆ ไปเลยเด้อ
เอ้า เขาแขวนเพื่ออีหยังนี่
แขวนเพื่ออีหยังปะ มันตรงข้างหน้านะ มันมีตำนานอยู่ เขาว่าตำนานท้าวอีหยังกันนะ อีหยังเรื่องความฮักนี่แหละ มุ้ยก็บ่แน่ใจปานใด แต่ว่าเพิ่นอยู่ในบุรีรัมย์เนี่ย เป็นตำนานกล่าวมาว่าให้คล้องเป็นแบบนี้ เขาก็คล้องตั้งแต่พุ้นเนาะมา คล้องตามมันมายาวเลย อันนี้สิแม่นปากปล่องภูเขาไฟ เวลาไหลมาแม่นบ่ ไหลเขาก็สิไหลมาตรงนี้แม่นบ่
เออ
แต่ตอนปีที่แรกอะ ปีแรกมุ้ยมาน่ะ เขาสิเขียนตรงหั้นว่า ระวังลาวา ลาวา ลาวาหลาก เขาว่าจั่งซี้ นี่ นี่ แบบมันโยกเยกดี นี่เด้อ นี่เด้อ ไทบ้านเฮาเอ้ย นี่เขาเอิ้นว่าภูเขาไฟ ปากปล่องภูเขาไฟ บ้านเฮาบ่มี สิมีแต่อยู่บุรีรัมย์ อยู่เมืองลาวบ่มี อยู่เมืองลาวสิบ่มีอันปากปล่องภูเขาไฟแบบนี้ หรืออาจจะมีก็บ่แน่ใจปานใด เพราะว่าบ่เคยได้ไปเที่ยวเนาะ เคยได้แต่มาเที่ยวแต่อยู่เมืองบุรีรัมย์ มันต้องให้เจ้าของเว้า เจ้าของถิ่นเว้านี่